ผมว่าเราน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแหละจากในหนังในเกมในหนังสือหรือจากไหนก็ตามนะครับว่าเราไม่สามารถวิ่งเร็วกว่าแสงได้ครับโดยที่คำอธิบายเนี่ยก็มีหลายอย่างเลยตั้งแต่มันจะต้องใช้พลังงานเป็นอนันต์หรือมวลของวัตถุจะเพิ่มขึ้นเป็นอินฟินิตี้หรือของที่วิ่งเร็วกว่าแสงเนี่ยมันจะวิ่งย้อนเวลาอะไรอย่างนี้ครับซึ่งผมรู้สึกว่าฟังแล้วมันยังไม่ค่อยอธิบายอะไรเท่าไหร่ ในวันนี้ผมก็เลยจะหยิบเรื่องนี้มาอธิบาย2วิธีด้วยกันที่แตกต่างกันพอสมควรเลยบอกว่าน่าจะมีซักวิธีหนึ่งที่ฟังแล้วคลิกกับสมองแต่ละคนครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้กันก่อนครับก็คือความจริงที่ว่าการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยมันจะทําให้เวลาไหลช้าลงที่เราจะเรียกว่าไทม์ไดเ t ชันครับ ซึ่งเหมาะเจาะมากๆที่ผมเคยทาคลิปเรื่องนี้ไว้แล้ว2คลิปด้วยกันครับเมื่อหลังจบคลิปนี้แล้วอ่ะจะย้อนกลับไปดูคนอีกทีก็ได้แต่ว่าผมจะอธิบายเรื่องนี้แบบสั้นๆอีกทีหนึ่งตรงนี้ด้วยครับนึกถึงภาพนาฬิกาแสงที่ทําจากกระจกบวกกับอนุภาคแสงที่จะเด้งสะท้อนกระจก1ครั้งทุกๆ1วินาทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเอานาฬิกาอันนี้ไปวางไว้บนจรวดนะครับจับมุมมองของเราที่ยืนอยู่เฉยๆบนโลกเนี่ยเราจะเห็นว่า อนุภาคแสงมันวิ่งเฉียงๆแบบนี้แทนซึ่งการวิ่งเฉียงเนี่ยระยะทางมันไกลกว่าวิ่งตรงๆเพราะฉะนั้นแสงมันก็เลยต้องใช้เวลานาน,านกว่าเดิมในการติ๊กแต่ละครั้งครัครบก็คือจากมุมมองของเราที่ยืนอยู่บนโลกเนี่ยเวลาของคนที่อยู่บนจรวดมันจะไหลช้ากว่าเวลาที่อยู่บนโลกสิ่งที่คนบนจรวดเรียกว่า1วินาทีก็คือนาฬิกาแสงเด้ง1ครั้งเนี่ยมันอาจจะยาว2วินาทีตามเวลาบนโลกก็ได้ครับเนี่ยแหละคือ time dilation ความต่างเวลาที่เกิดจากความเร็วยิ่งความเร็วสูงเท่าไรเวลาก็จะยิ่งไหลช้าครับจากภาพเนี้ยเราจะสามารถใช้พีทาโกรัสเพื่อคำนวณความต่างเวลาออกมาได้ตรงๆเลยผมจะขอฝากไว้เป็นการบ้านนะครับแต่เนี่ยแหละคือทั้งหมดที่เราต้องรู้แล้วยิ่งเคลื่อนที่เร็วเวลาก็ยิ่งไหลช้าเป็นหลักฟิสิกส์จริงๆที่ยืนยันแล้วผ่านผลการทดลองเยอะแยะมากมายไม่ใช่แค่เพาะนาฬิกามันเพี้ยน ไม่ใช่เพราะว่าแสงเดินทางผิดไม่ใช่ภาพลวงตาไม่ใช่คิดไปเองหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับเวลาเนี่ยมันไหลช้าลงจริงๆนาฬิกาก็เลยติ๊กช้าลงและคนที่อยู่บนจรวดเนี่ยก็จะแก่ช้ากว่าคนบนโลกด้วยอันนี้แหละคือไทม์ไดเล t i ชันครับโอเคเราเตรียมความพร้อมกันแค่นี้นะครับสาเหตุที่เราวิ่งเร็วกว่าแสงไม่ได้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาเป็นอนันต์ครับผมขอขั้นรายการแวะขอบคุณสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ก็คือเมมเบอร์ของช่องแมทไลฟ์ฟังทุกท่านเลยครับที่ช่วยสปอนอร์ให้เราสามารถทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาให้ทุกคนดูคนได้ฟรีฟรซึ่งเมมเบอร์เหล่านี้ก็จะได้ดูวิดีโอตอนใหม่ก่อนคนอื่นแล้วก็ได้สิทธิ์ในการโวหวตเรื่องหัวข้อวิดีโออย่างหัวข้อของเราในวันนี้ด้วยครับแต่ใครอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมซัอพอร์ช่องของเรานะครับก็สามารถกดสมัครเป็นเมมเบอร์ได้เลยที่ปุ่มสมัครด้านล่างครับขอบคุณครับ สมมติว่าเรามีจรวดที่กําลังยิงไอพ่นมีแรงส่งที่ทำให้เกิดความเร่ง1,000กิโลเมตรต่อวินาทีกํลาลังสองครับก็คือทุกๆ1วินาทีเนี่ยความเร็วของจรวดลํานี้จะเพิ่มมากขึ้น1,000กิโลเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับซึ่งอันนี้เนี่ยคือสุดยอดและดีกว่าจรวดที่เรามีใช้กันทุกวันนี้หลายเท่าเลยแต่ว่าความหมายนะครับก็คือหลังจากที่เวลาผ่านไป10วินาทีเนี่ยความเร็วของจรวดลํานี้ก็จะอยู่ที่10,000กิโลเมตรต่อวินาทีคูณเลขกันตร,ตรงแบบนี้ได้เลย แต่ว่าพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับพอจรวดเนี่ยมันเริ่มมีความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราจะต้องเริ่มเอา time dilation เข้ามาคิดด้วยแล้วครับอย่างเช่นเมื่อจรวดเนี่ยมันวิ่งเร็วเป็นครึ่งหนึ่งของความเร็วแสงนะครับเวลาบนจรวดมันจะไหลช้ากว่าบนโลกนิดนึงทําให้ในมุมมองของเราที่อยู่บนโลกเนี่ย จรวดจ,จะต้องใช้เวลา1.15วินาทีถึงจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นมา1,000กิโลเมตรต่อวินาทีครับซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นไม่ได้ช้ากว่ากันเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อจรวดวิ่งด้วยความเร็ว87%ของความเร็วแสงเนี่ยความต่างของเวลาจะกลายเป็น2เท่าครับทำให้บนโลกเนี่ยจะต้องรอ2วินาทีจรวดมันจะถึงเลื่อนความเร็วเพิ่มขึ้นมาได้1,000กิโลเมตรต่อวินาทีช้าลงกว่าเดิม2เท่าครับแล้วมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับ ยิ่งความเร็วของจรวดเข้าใกล้ความเร็วแสงเท่าไหร่เนี่ยความต่างเวลามันก็จะยิ่งทบเท่าทวีคูณจากมุมมองของเราจรวดจะเพิ่มความเร็วได้ช้าลงเรื่อยๆเพราะว่ามันต้องการเวลามากขึ้นเรื่อยๆจากไทม์ไดเลชั o นหนึ่งวินาทีบนจรวดเนี่ยมันอาจจะยาวเป็นนาทีเป็นชั่วโมงหรือเป็นปีเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยแบบไม่มีขีดจำกัดทําให้จรวดเนี่ยไม่สามารถเร่งเครื่องขึ้นไปถึงความเร็วแสงได้เพราะว่าจากมุมมองของเราที่อยู่บนโลกเนี่ย ตรวจมันจะต้องใช้เวลาเร่งเครื่องเป็นอนันต์ครับอันนี้แหละคือคําอธิบายแบบแรกของเราครับก่อนที่จะไปต่อนี่ผมจะขอแทรกโน้ตนิดหนึ่งสำหรับรายละเอียดยิบย่อยจริงๆครับถ้าเกิดฟังวิธีแรกแล้วยังไม่อ๋อขนาดนั้นเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเราลองมาฟังอีกวิธีหนึ่งกันก็คือเราวิ่งเร็วกว่าแสงไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันวิ่งเร็วเท่าแสงอยู่แล้วครับก็คือเราหมาข้างบ้านเรากระสวยอวกาศ หรือแม้กระทั่งโลกใบนี้ทั้งใบเลยอะทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพนี้มันกําลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงอยู่ตลอดเวลาครับฟับงดูแล้วไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับเราเลยจะมาดูตัวอย่างง่ายๆกันก่อนครับสมมติว่าเรามีลูกบอล2ลูกนะครับลูกแรกเนี่ยกำลังวิ่งขึ้นด้านบนด้วยความเร็วคงที่หนหน่วยต่อวินาทีในขณะที่ลูกที่สองกลังวิ่งด้วยความเร็วเท่ากันเลยเนี่ยแหละแต่ว่ามีทิศทางเฉียงไปทางขวานิดหนึ่งครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็น แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนมเป็นมุมมองของนายสามเหลี่ยมสิ่งมีชีวิต2มิติที่เขามองเห็นแค่เงาของลูกบอล2ลูกนี้นะครับนายสามเหลี่ยมเนี่ยเขาจะพูดว่าลูกบอลสีแดงอยู่เฉยๆมีความเร็วเท่ากับศูนย์ในขณะที่บอลสีฟ้าเนี่ยมีความเร็ววิ่งไปทางขวาครับซึ่งพอเราได้ยินเนี่ยก็ขำละสิ่งมีชีวิต2มิตินี่เหมือนไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยบอลสองลูกเนี้ยจริงๆแล้วมันมีความเร็วเท่ากันต่างหาก แค่ว่ามันวิ่งไปคนละทิศทางอยู่ในมิติที่นายสามเหลี่ยมเขามองไม่เห็นต่างหากแต่ว่าทีเนี้ยพอถึงตาเรานะครับสมมติว่าเราปามือถือที่อยู่ในมือเราไปข้างหน้าเนี่ยอย่าทำจริงๆนะครับเราก็จะพูดได้ว่าเราเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆมีความเร็วเป็นศูนย์ส่วนมือถืออ่ะมีความเร็ววิ่งไปทางขวาใช่ปะ่ะไม่ใช่ครับเรากําลังพลาดแบบเดียวกันกับนายสามเหลี่ยมเมื่อกี้เลยแล้วมนุษย์สีมิติเนี่ยก็กาลังยืนขำเราอยู่ว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย มนุษสิงมิติบอกว่าทั้งตัวเราแล้วก็มือถือที่เราปาไปข้างหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความเร็วเท่ากันแค่ว่ามันวิ่งคนละทิศทางอยู่ในมิติที่เรามองไม่เห็นครับซึ่งมนุษสีมิติเนี่ยเขาอาจจะช่วยอธิบายแบบนี้ครับว่ามันมีมิติที่4ที่เรามองไม่เห็นอยู่เรียกว่าเวลาเหมือนกับมิติที่3ที่เรียกว่าขึ้นที่หนายสมเหลี่ยมเขามองไม่เห็นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราที่ดูเหมือนกําลังนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยจริงๆแล้วเรากําลังวิ่งไปตามแกนเวลาด้วยความเร็วคงที่เท่ากับความเร็วแสงครับส่วนมือถือที่เราปาไปข้างหน้าเนี่ยก็เหมือนกันเลยมันกําลังวิ่งด้วยความเร็วแสงแต่ว่ามันแบ่งความเร็วอนันั้น่ะส่วนหนึ่งไปเป็นความเร็วในแกนสเปซเพราะฉะนั้นความเร็วในแกนเวลาของมันน่ะมันก็เลยลดน้อยลงครับคือเราจะเห็นว่ามือถือเนี่ยมันไหลไปตามแกนเวลาได้น้อยกว่าเราที่นั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมครับ Michaels. อันนี้มันเหมือนกับเมื่อกี้เลยที่ลูกบอลสีฟ้ามันไม่ได้วิ่งขึ้นมาสูงแล้วกอบลูกบอลสีแดงเพราะว่ามันวิ่งเฉียงไม่ได้วิ่งขึ้นตรงๆรคือบอลสีฟ้านี่มันยอมลดความเร็วตามแกนตั้ง <basics> เพื่อแลกเปลี่ยนนเป็นความเร็วตามแกนนอนครับหรือว่ากลับมาในโลกข,ของเรานะครับสำหรับวัตถุที่มีความเร็วสูงกว่านั้นอย่างเช่นจรวดเนี่ยไอความเร็วสูงที่ว่ามันไม่ได้ได้มาฟรีๆครับเพราะถ้าเกิดจรวดอยากจะวิ่งเร็วตามแนวสเป e เนี่ย เขาก็จะต้องลดความเร็วในแกนเวลาเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนผลเนี่ยก็คือความต่างของเวลาเวลาของคนที่อยู่บนจรวดมันจะไหลช้ากว่าเวลาของคนที่นั่งอยู่เฉยๆที่เราเรียกว่า time dilation นั่นแหละครับยิ่งวัตถุวิ่งเร็วเวลาก็จะยิ่งไหลช้าคือเราสามารถแลกเปลี่ยนความเร็ว2แบบเนี้ยความเร็วในแกน Space กับความเร็วในแกนเวลากลับไปกลับมาได้ครับในเคสที่สุดตรงหน่อยนะครับโฟตอนหรือว่าอนุภาคของแสงเนี่ย ก็คือมันแลกความเร็วไปจนหมดตัวเลยมีความเร็วตามแนวส a ป e สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือความเร็วแสงส่งผลให้มันไม่มีความเร็วในแกนเวลาเลยเท่ากับ0ก็คือโฟตอนเนี่ยมันจะไม่รู้สึกถึงการไหลของเวลาเลยครับเป็นสิทธิพิเศษที่มีแค่อนุภาคที่ไม่มีมวลเท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้ครับซึ่งจากตรงนี้เราก็จะเห็นได้ชัดๆเลยว่าเราไม่สามารถมีความเร็วตามแนวส Space ที่สูงไปกว่านี้ได้อีกแล้ว เพราะาเราเนี่ยหมดตัวแล้วไม่เหลือความเร็วตามแนวเวลาให้เอาไปแลกเปลี่ยนอะไรมาเพิ่มได้แล้วต่อให้เราจะแลกจนหมดตัวหมดหน้าตากักเหมือนอย่างโฟอตอนเนี่ยเราก็ได้แค่ความเร็วเท่ากับความเร็วแสงแค่นั้นอันนี้แหละคือมุมมองของมนุษย์4มิติครับว่าทำไมเราถึงไม่สามารถวิ่งตามแนวสเปซได้เร็วกว่าความเร็วแสงครับถ้าคนไหนฟังกันจนจบได้นะครับ ฝากมาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหน่อยว่าชอบคําอธิบายแบบไหนมากกว่ากันเพราะผมตั้งใจเลือกมาให้มันแตกต่างกันเยอะหน่อยจะได้แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบสไตล์ไหนครับหรือว่าคนไหนที่อยากลงดีเทลลึกกว่านี้ไปอีกเนี่ยผมก็จะมีคลิปให้ดูต่อในช่อง description ทางด้านล่างด้วยครับสำหรับตอนหน้านะครับผมจะมี3วิธีมาเล่าให้ฟังกันต่อว่าเราจะสามารถวิ่งเร็วกว่าแสงได้ยังไงครับงงแล้วดิในเมื่อกี้ผมบอกว่าเราวิ่งเร็วกว่าแสงไปได้ไม่ใช่หรอ ็รอฟังกันต่อตอนหน้าครับระหว่างนั้นผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูหรือว่าจะพพอร์ตเราโดยตรงเลยก็ได้ผ่านทาง QR Code ด้านล่างนี้ครับเป็นกำลังใจให้ผมสร้างคอนเทนต์แบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับสุดท้ายผมขอขอบคุณเนเบอร์เลเวลสามทุกท่านเลยครับคุณเดบาฮาคุณฮานานะคุณทายาทคุณสาโรธคุณสแต็ม p v ีพีคุณดาร์คสไลเวอร์คุณกล้านรงค์คุณภาคคุณกริบบูงคุณเอ็นเอลคุณตูนเอคุณรักนาที คุณทิพูนเดเบรนคุณจอบปรีดานันคุณวรรัตคุณซูเปอร์เบิร์ดคุณวีบุญเสนาคุณปุณวิทย์คุณรีเมเกอร์คุณกจรเทพคุณพลแล้วก็คุณ TCM ครับขอคก็คุกคนกมากครับ